ทันตแพทย์หญิงฉัตรปกรณ์เอื้อวรธรรมนะคะ ค่ะข้อแตกต่างระหว่างการฟอกสีฟันทั้งซี่กับฟอกสีฟันทั้งปากนะคะ การฟอกสีฟันทั้งปากคือการทำให้ฟันขาวขึ้นทุกซี่ในช่องปาก ส่วนใหญ่แล้วจะทำเพื่อความสวยงามนะคะ แต่การฟอกสีฟันเฉพาะซี่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะพบในคนไข้ที่เคยประสบอุบัติเหตุ ฟันหน้าล้มกระแทกทำให้ฟันหน้าเนี่ยมีสีคล้ำกว่าซี่ข้างเคียง ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดแค่ซี่หรือ2ซี่อะค่ะที่คล้ำกว่าซี่ข้างเคียง แล้วก็ ถูกวินิจฉัยว่าเป็นฟันตาย จึงต้องทำการรักษารากฟันก่อน แล้วค่อยฟอกสีฟันเฉพาะซี่ที่คล้ำเนี่ยค่ะให้เท่ากับ ซี่ข้างเคียง การฟอกสีฟันทั้งปากนะคะ จะเป็นการ ฟอกสีฟันเพื่อปรับ เฉดของฟันทุกซี่ในช่องปากให้ขาวขึ้นเท่าๆกัน ส่วนใหญ่แล้วมักจะทำเพื่อความสวยงามนะคะ แต่การฟอกสีฟันเฉพาะซี่เนี่ย ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถทำได้นะคะ การฟอกสีฟันเฉพาะซี่เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่มักจะพบในเคสที่เป็น เคสอุบัติเหตุฟันหน้ากระแทก จะพบว่าฟันหน้ามีสีคล้ำกว่าซี่ข้างเคียง และได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นฟันตาย จะต้องทำการรักษารากฟันก่อน แล้วจึงฟอกสีฟันเฉพาะซี่จากด้านในตัวฟัน เพื่อให้ฟันซี่ที่มีสีคล้ำเนี่ยมีสีเท่ากับซี่ข้างเคียง ค่ะ